แม่ไม่ยอมแล้ว จะไปแจ้งความ
ผมผิดอะไร เพราะที่ดินคุณแม่ก็โอนให้ผม
ไลฟ์สดไปเลย แม่พี่เช็คจะได้อายไง
หนูก็เป็นกับเขาไปด้วยเหรอลูก
นี่นะครับ คนหน้าไม่อาย มาบุกรุกที่ดินเขายังจะมาฟ้องเขาอีกดูไว้ คนหน้าไม่อาย ช่วยกันแชร์ให้เยอะๆเลยนะครับ
เอ๊ะ ทำไม GPS พาเข้ามาในป่าลึกจัง หลงหรือเปล่าเนี่ยเรา โทษนะคะ บ้านสวนเด็กยิ้มไปทางไหนเหรอคะ
อ๋อ หนูมาผิดทางแล้วล่ะ ต้องย้อนกลับไปทางเก่า จริงๆอ่ะมันติดถนนเลยนะ
เอ้า แล้วทำไม GPS มันให้มาทางนี้เนี่ย
เมื่อก่อนมันเข้าออกทางนี้ได้ ตอนนี้รีสอร์ทเขาปิดทางแล้ว ถ้าจะเข้าก็ต้องอ้อมเขาไปนู่นแหละ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ คุณป้าให้หนูไปส่งไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวป้าเดินอ้อมไปตรงนี้ก็ถึงแล้ว
ค่ะป้า หนูขอบคุณอีกครั้งนะคะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ
ทำไมรั้วมันมีรอยเปิด ชาวบ้านมันแอบผ่านมาทางนี้เหรอ เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับให้หมดเลย เฟิร์นหายากไหม
ไม่ยากหรอกพี่เช็ค แต่ว่า GPS มันจับอ้อมไปทางนู้น
อ๋อ เส้นทางเก่านะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกัน
ค่ะพี่เช็ค
ค่อยๆนะ นี่เฟิร์น
คะ
เดี๋ยวเฟิร์นเดินดูไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่เข้าไปเคลียร์งานแป๊บนึง
ได้ค่ะพี่เช็ค เป็นแมวที่นี่เหรอ น่ารักจัง ไปทางนู้นกันต่อดีกว่า อ้าว คุณป้า
อ้าวหนู ว่าไงลูก
บ้านคุณป้าอยู่แถวนี้เหรอคะ
ใช่จ้ะลูก บ้านป้าอยู่หลังต้นมะพร้าวนี่แหละ
อ๋อค่ะ ที่นี่อากาศดีจังเลยนะคะ
จ้าเออ แล้วหนูมาพักรีสอร์ทที่นี่เหรอลูก
พอดีหนูมาหาแฟนนะคะ แฟนหนูเป็นเจ้าของรีสอร์ทนี้
อ๋อจ้ะ
ว่าแต่ทำไมคุณป้าไม่เข้าออกทางนี้ล่ะคะ มันใกล้ถนนใหญ่ดีนะคะ
ก็เจ้าของรีสอร์ทแฟนหนูเขาไม่ให้ผ่าน
อ้าว ทำไมล่ะคะคุณป้า เออบอกมาเถอะค่ะคุณป้า เผื่อมีอะไรที่หนูจะช่วยได้บ้าง
เซ็นเถอะครับคุณแม่ อะไรอะไรมันจะได้ง่ายกว่านี้
เช็คที่ผืนนั้น มันของพี่ออมเขานะ
พี่ออมเขามีสามีอยู่ต่างประเทศเขาไม่กลับมาแล้วแม่จะเก็บไว้ทำไม
แล้วถ้าเขากลับมาล่ะ
โอ้ยเขาไม่กลับมาหรอกแม่เซ็นเถอะครับแม่เซ็น
ไม่ ที่แปลงนี้แม่แบ่งให้แกกับพี่ออมเท่าๆกัน แกอย่าโลภสิเช็ค
สรุปแม่จะไม่เซ็นใช่ไหม
ไม่ แม่ทำอย่างนั้นไม่ได้ เช็คเข้าใจแม่บ้างสิ
ได้ งั้นต่อไปนี้ผมจะปิดทางเข้าออกให้หมดใครบุกรุกเข้ามาผมจะแจ้งความจับเข้าตารางให้หมด
เช็ค
อะไรกัน มีลูกนิสัยแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ป้าก็ไม่คิดเหมือนกัน ว่าลูกป้าจะเป็นได้ขนาดนี้
ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า เรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว พี่เช็คเขาน่าจะคิดได้แล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวหนูไปช่วยพูดให้
มันจะดีเหรอลูก
เธอค่ะคุณป้า ค่ะ
เออ
ไปเถอะค่ะ
มันจะดีเหรอ
เอ๊ะ เฟิร์นแม่ เธอทำอะไรของเธอเนี่ยเฟิร์น
พี่เช็ค ฟังเฟิร์นนะ อย่าโลภเลย พี่เช็คมีแค่นี้มันก็มากพอแล้ว ไม่อย่างนั้น มันจะเป็นบาปติดตัวพี่เช็คไปเปล่าๆนะ
ไม่ต้องยุ่ง เสียแรงที่เธอเป็นแฟนพี่แทนที่จะเข้าข้างรักษาผลประโยชน์ของพี่กลับไปเข้าข้างคนอื่น
เขาไม่ใช่คนอื่นนะพี่เช็ค เขาคือแม่ของพี่
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
หยุดนะตาเช็ค ที่ผ่านมา แม่ไม่เคยเอาเรื่องแกเลยนะเพราะเห็นว่าแกเป็นลูกแต่วันเนี้ย แม่ไม่ยอมแล้วจะไปแจ้งความ
เอาเลยผมผิดอะไรเพราะที่ดินคุณแม่ก็โอนให้ผมถูกต้องตามกฎหมาย คุณแม่จะเรียกทรัพย์สินคืนข้อหาอะไร ผมก็ไม่เคยทำร้ายคุณแม่นี่
ทำไมฉันจะต้องมีลูกอย่างแกด้วยนะ
พี่เช็ค ไลฟ์สดไปเลยแม่พี่เช็คจะได้อายไง
เออจริงด้วย
หนูเฟิร์น หนูก็เป็นกับเขาไปด้วยเหรอลูก
เอาเลยพี่เช็คเอาเลย
นี่นะครับคนหน้าไม่อายมาบุกรุกที่ดินเขายังจะมาฟ้องเขาอีก ดูเลยครับ นี่นะครับทุกคนดูไว้คนหน้าไม่อายช่วยกันแชร์ให้เยอะๆเลยนะครับ ดูชัดๆเลยครับ นี่นะครับดูไว้ดู
พอได้แล้ว
เฟิร์นเธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
คุณป้ามีโอกาสได้ที่คืนแล้วค่ะ
อะไรนะเฟิร์น
ผู้ใดที่ทำให้แม่เสื่อมเสียหรืออับอายมันก็เข้าข่ายลูกเนรคุณ ไปค่ะคุณป้าไปแจ้งความเตรียมรับหมายศาลได้เลย
จริงด้วย โอ้ยนี่เราต้องเสียที่คืนให้แม่จริงๆเหรอเนี่ย เราจะทำยังไงดี
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน